กราบสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม มื้อนี้มาเจอกับบ่าว Bo อีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ก้อยขมพี่น้องเอ้ย มาก้อยขมแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ลุยเลยเนาะครับ ผักกับผักแกล้มก็มีหมากลิ้นฟ้านำพี่น้อง ใส่กับหมากลิ้นฟ้าเบิ่งดูคำแรกครับเนี่ย แซ่บพี่น้อง ขมอำลำ กินข้าวนำเล็กน้อยครับ ใส่ข้าวเล็กน้อย ก้อยแบบซอยห่างเลยครับนี่ โอ้ ขมอำลำ ขมๆ หวานๆ เข้าฮอดฮูคอเลยพี่น้อง แซ่บ ใส่กับคะน้า ก้อยกับผักคะน้า เอ้า บัดนี้ กรอบคัก ใส่กระเทียมเข้าไปเบิ่งพี่น้องคำเนี่ย ได้บ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยก่อนนะครับพี่น้อง ส่วนผู้ที่กินก็แซ่บๆ นำกันครับ แบบซอยห่างเลยครับ หอมดี ผักชีลาวหอมครับ เกียอ่อนๆอยู่ครับ ก้อยซอยห่าง โอ้ พี่น้องไปแล้ว ปีนี้หน้าหนาวโดนเนาะพี่น้อง หนาวหลายกินหยังก็บ่แซ่บนะ มากินเนื้อคือเป็นแซ่บๆอยู่อะ <laughs> ของมักครับเนี่ย ก้อยเนื้อเนี่ย ของมัก ผักหลายๆ โอ้ แซ่บ ได้เนื้องัวน้อยมาบ่ พลอยดีขนาดพี่น้องเอ้ย บ่ต้องยำโดน ผักชีลาวหอมๆ พี่น้อง แต่ว่ากินปานใดครับ บ่มีคนเบิ่งคือคนดังเพิ่นเนาะครับ จักพี่น้อง FC อยู่ทางไหนสิมาติดตามมาเบิ่ง ผมก็กินไปจั่งซั้นล่ะครับผม เทื่อฟลุกคือเพิ่น จะมีคนมามักมาชอบครับผม เฮาบ่แม่นคนดัง หาคนมาติดตามก็ยากครับ ลงคลิปปานใดก็บ่ได้ยอดวิวคือหมู่ ก็กินไปจั่งซั้นล่ะครับผม เพื่อมีพี่น้อง FC เพิ่นเหลือโตนมาติดตามมาเบิ่งให้ครับ ได้ก็เหลือโตนบ่าวโบ้เนี่ยนะครับพี่น้อง มาเป็นกำลังใจให้นะครับ โอ้ อิ่มแล้วพี่น้องที่นี่ คือสิกินบ่เบิดดอกครับผม พออยู่ได้แล้ว <laughs> จั่งใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเด้อ มันกินบ่เบิดนะ มันอิ่มครับผม ท้องอืดนะ กินหลายก็เลย เหลือบ่หลายดอกครับพี่น้อง แล้วมันอิ่มบ่ไหวแล้ว จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผม ขอบคุณครับ